วันหนึ่งเนี่ยโยมนึกถึงลมได้กี่ครั้ง ผู้เจ้าขอแค่3 ครั้งเองนะเช้ากลางวันเย็น ทำเท่านี้ทำให้ได้เถอะ ทั้งที่เราควรจะนึกได้มากกว่านั้นนานกว่านั้นถูกต้องไหม ไม่ง่าย ต้องฝึกแต่ไม่ฝึกนะโยม มัน คือโยมจะไม่ได้อริยบุคคลและปัญหาของการไม่ได้อริยบุคคลคือต้องไปเกิดในนรกอีกรอบ นี่คือสิ่งที่เราปุถุชนเนี่ยไม่ทราบไง เราก็จะเพลินไปเรื่อย งั้นพระสูตรพวกนี้ต้องทราบเพราะพระเจ้าเนี่ยพูดผิดไม่ได้ ศาสดาของเราเนี่ยที่เรานับถือว่าเป็นศาสดาเนี่ยมีคุณสมบัติคือพูดผิดไม่ได้นะ ผิดคำเดียวก็ไม่ได้ นี่คือเราต้องทราบเลยดังนั้นที่พระเจ้าพูดเนี่ยคือต้องเป๊ะหมด และจะไม่มีเทวดาพรหมใดๆในโลกเนี่ยคัดง้างติเตียนได้เลยไม่สามารถ ดังนั้นพอเราไม่ทราบคุณสมบัติตรงนี้ของศาสดาเราที่เรากราบไหว้ทุกวันเนี่ย เราก็ ไม่เห็นความสำคัญในคำของตถาคต ว่าทุกคำเลยมีความหมาย ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่ามนุษย์เกือบทั้งหมดเนี่ย ตายแล้วคือไปนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เยอะด้วย มากกว่า 99.99% นะ เพราะว่าผู้เจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ยก็ถามว่าปริมาณดินที่ปลายเล็บ กับปริมาณดินทั้งโลกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน เทียบกันไม่ได้เลย มนุษย์ที่ตายแล้วทั้งหมดเหลือกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็หลุดไปเป็นเทวดาแค่นี้เศษดินปลายเล็บ ที่เหลือไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย งั้นตอนนี้เรายังยิ้มล่าเริงกันอยู่อย่างเงี้ยแต่พอตายแล้วไปแล้ว นะ แล้วพระเจ้าไม่เคยพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด อย่างพระสูตรเรื่องยมสะ ที่พระเจ้าตรัสเนี่ยนะ ว่า <coughs> ยมสะคือพญายมเนี่ยคิดยังไง นิรยบาลทำยังไงบ้างทรมานสัตว์นรกยังไงบ้าง นะ ยมสะยังอยากเกิดเป็นมนุษย์เลย และอยากเกิดพร้อมที่พระเจ้าอุบัติขึ้น และอยากได้ ให้พระเจ้าเนี่ยแสดงธรรมให้เขา อยากได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคและพระองค์แสดงธรรมให้แล้วก็รู้ทั่วถึงธรรม ที่พระองค์แสดง แม้แต่พญายมยังกลัวเลยเพราะตัวเองก็ต้องตายและต้องมาเกิดในนรกอีกเช่นกันเพราะยังเป็นปุถุชน นะ แล้วในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ไม่เคยทราบอีกว่ามันได้ยากมาก มนุษย์ตายแล้ว มนุษย์ทั่วไปเนี่ยตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ระหว่างนั้นไปเกิดรอที่ไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นหลัก ซึ่งพระองค์ก็บอกเลยพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ทุกข์ที่สุดในโลกมนุษย์เนี่ยเอาขนาดไหนยังแค่เศษเสี้ยวในนรกไง บอกในมนุษย์เนี่ยเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม วันละ300เล่มนะเช้า100กลางวัน100เย็น100ตลอด100ปี ความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรก นรกนี่สาหัสสาการแล้วอยู่ยาว ไม่มีนรกถาวรก็จริงแต่มันนาน นานขนาดไหนก็คือพระองค์บอกว่า เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีเนี่ย จนกระทั่งเมล็ดงาหมดเนี่ยนี่คือ1ส่วนอัพพุทธนรกนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปก็นานไป20เท่าลึกลงไปอีกก็20เท่า20เท่าไปเรื่อยๆจนถึงปัทุมนรก นะ ดังนั้นอยู่นานแล้วก็ ตาย สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดในนรกซ้ำเปรตวิสัยซ้ำเดรัจฉานซ้ำ มากเท่ากับดินในมหาปฐพี สัตว์นรกที่ตายแล้วจะหลุดมาเป็นมนุษย์หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นี่ผู้เจ้าอุปมาไว้หมดน้อยมาก ดังนั้นเวลาเราลงไปสามคติข้างล่างแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดวนซ้ำวนซ้ำอยู่นั่นน่ะ แต่เวลาเราเกิดอยู่ข้างบนเนี่ยมนุษย์กับเทวดาเนี่ย มันไม่ค่อยจะซ้ำนะ มนุษย์กับเทวดาเนี่ยจะเป็นเทวดาก็ตามมนุษย์ก็ตามเนี่ย ตายแล้วเนี่ยเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้วก็เหมือนกับมนุษย์ ไปเกิดในนรกเลยกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มากเท่ากับดินมหาปฐพี เทวดาที่ได้กลับมาเป็นเทวดาอีกกลับไปเกิดในมนุษย์เนี่ยเท่ากับเศษดินปลายเล็บ